สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่น้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมหลังจากที่เรา เอาดินตัวเละๆนี่ออกนะครับจากหน้าสระนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลูกรังถล่มลงมาแล้วนะฮะ เพื่อที่จะปิดสระให้มัน แข็งแรง คงทน ถล่มยาก <laughs> เหรอไอ้ส่วนที่มันอยู่ตรงกลางๆเนี่ยก็ไม่เป็นไงครับทับไปเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่นอกจากสระแล้วนะครับ มันสามารถทับมันได้เลยนะฮะ ไอ้ที่ผมเน้นคือเน้นปิดสระนี่คือเน้นเฉพาะปากสระที่เราจะเดินเหยียบย่ำเนี่ยให้มันแข็งแรงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ดินเดิม อันนี้นะฮะ เคลียร์ลงมาเลยนะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องไปยืนชั้นนู้นแล้วเรายืนนะเดี๋ยวมันจะติดตรงนี้เวลาตูดเวลาเรา ยืนชั้นนั้นน่ะ ชั้นสองอ่ะแล้วเรายืนข้างเนี่ยแต่ง slope อ่ะมันจะติดตรงนี้นะครับแล้วก็เอาโหนกนี่ลงมาเลยนะครับ เสร็จแล้วค่อยมาถมแทน หน้าดินก็ไม่เป็นไงครับหน้าดินก็ผสมกับลูกรังมาเลยเพราะว่าหน้าดินก็ยังดีกว่าดินก้นสระนะครับ หน้าดินมันยังผสมลูกรังแล้วมันยังแข็งมันเหนียวกว่า แต่ดินชั้นล่างที่ผมตักขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เหนียวอะไรเลยคือมันเละมากโดนน้ำไม่ได้อะโดนน้ำละลายอะง่ายอะ แล้วลองไปปิดสระโดนน้ำละลายเละเลยเป็นมันจะแบบถล่มลงเป็นชั้นเป็นชั้นตามน้ำมาเลย ตามน้ำลงไปเลย กี่โมงวะเนี่ยโอ้เที่ยงครึ่งจะบ่ายโมงแล้วผมยังไม่กินข้าวเลย ว่าเราปิดสาย นะครับ เราทำงานเราเน้นความคุณภาพลืมข้าวลืมน้ำไปเลย นี่ ดูกันยาวๆเลยนะครับทีละช็อตทีละช็อตนะฮะ จะถ่ายให้ดูยันจบแล้วแหละยันปิดสระเสร็จอะเพราะว่าหลายๆคนเรียกร้องเข้ามาเหลือเกินนะครับอยากให้พี่ถ่ายรีวิว วิธีปิดสระลึกๆหน่อย โอเคครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับเพจ6ล้อจันทบุรีนะครับ ก็จะมีคลิป นั่นแหละเหมือน YouTube นี่แหละนะครับ แต่บางทีอาจจะลงภาพอาจจะลงอะไรก่อนอะไรเงี้ยนะมันจะดูแบบว่าคือแบบมันไปเร็วกว่า YouTube นะครับ ปิดก็พยายามก้อนๆเนี่ยลูกรังที่เป็นก้อนๆพยายามกดให้มันแตกๆหน่อยละเอียดละเอียดหน่อยนะเดี๋ยวมันจะไหลลงไปสระนะครับ เดี๋ยวไหลลงไปในสระเราเก็บไม่ถึง ตรงนี้เอาออกไปเลยครับเดี๋ยวเราไปปิดข้างบนลงมานะครับ เพราะว่าเราต้องยืนแต่งยืนแนวนี้นะฮะเรายืนแต่งอ่ะ คือ มันจะติดตรงนี้นะครับ มันจะติดตูดเราถ้าสมมุติว่าเราแต่งเราลูดอย่างเดียวอะลูดแล้วกดลูดไม่อยู่นะครับเพราะผมเคยแล้วลองละไม่อยู่ต้องยืนข้างแล้วเหยียบให้มันแน่นนะครับเหยียบไปเหยียบมาให้มันแน่นแล้วก็ดึง slope ขึ้น มันถึงจะอยู่นะครับ เพราะว่าสระแต่ละลูกเนี่ยผมไปเวลาผมขุดเสร็จทุกปีทุกปีเนี่ยผมจะไปดูนะ ไม่ใช่ว่าขุดแล้วทิ้งขุดแล้วทิ้งไม่เคยไปดูผลงานตัวเองนะ เราต้องไปดูผลงานตัวเองด้วยนะว่าทำแล้วมันผ่านหรือเปล่าวิธีเราทำแบบนี้ทุกปีทุกปีมันผ่านไหม ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยเราต้องปรับแก้ไขนะครับโอ้อย่างนี้ไม่ผ่านนี่ว่า แสดงว่าอย่างนี้ไม่ผ่านเอาปีหน้าหรือว่าสระต่อไปต้องแก้ไขเขานะครับพัฒนาไปเรื่อยนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าความรู้ไม่มีวันจบนะพี่น้อง เราต้องไปดูผลงานตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าจะทำทำทำอย่างเดียวไม่ไปดูผลงานตัวเองไอ้ขูดไปมันถล่มหรือเปล่าวะ ปิดสระมันถล่มเปล่าวะ ไปดูด้วยนะฮะ นี่นะครับเอาลูกลังมาเลยนะครับลูกลังผสมหน้าดินหน่อยๆเนี่ยแหละมันอยู่ดีอยู่ มันแห้งมันเหยียบได้ ปิดหน้าไว้ ปิดสระก็ใจเย็นๆนะครับปิดให้มันดีๆนะฮะ อย่ารีบร้อนนะครับเพราะว่าดินที่มันถล่มง่ายคือปากสระนี่แหละที่เราขึ้นนี่แหละเพราะมันไม่ใช่ดินเดิมมันเป็นดินใหม่นะครับ ปิดใจเย็นๆนะครับปิดให้มันเรียบร้อยปิดให้มันเหยียบแน่นเหยียบให้แน่นเอาดินดีๆปิดแห้งๆหน่อย ลูกรังก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าลูกรังมันเหยียบแล้วมันไม่ยุบ มันคือมันไม่อมน้ำอ่ะมันซึมซับดีอ่ะนะฮะมันเป็นเม็ดเนาะ คนที่จ้างเราเขาเสียตังค์เขาก็อยากได้สิ่งที่มันดีๆนะครับ สิ่งที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้คุ้มค่าจ้างอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ก่อนในสมัยก่อนในตอนที่เรายังไม่เก่งผมยังไม่นั่นน่ะคือแบบปิดสระแบบช่วยมากอ่ะคือปิดแบบ ลูดลูดลูดเอาอ่ะฮะลูดลูดเอาอ่ะ คือไม่ได้กดแล้วไม่ได้อะไรแน่นทีนี้มันถล่มไงมันไปดูแล้วโอ้โหมันละลายเวลาน้ำขึ้นละลาย มันไม่แข็งไง มันน้ำขึ้นทีละ step ทีละ step มันก็จะละลายลงละลายลงไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เหยียบย่ำเราไม่ได้แข็งอ่ะเราไม่ได้กดให้แน่นอ่ะ มันไม่ใช่ดินเดิมมันเป็นดินใหม่นะเราต้องเข้าใจด้วย คือเราทำงานแบบช่วยๆไง ประสบการณ์น้อยไง ยังเด็กอยู่อะไรด้วยมันก็ไปแบบนั้นเลยทีนี้ทำให้เราเสีย มันไม่ทำให้ใครเสียเรามันมีทำให้เราเสียแล้วก็ทีมงาน แล้วก็เฒ่าแก่เรานี่แหละ แล้วก็จะไม่มีลูกค้าติดเราเลยอะไรประมาณนั้น จะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ตัวเราเลือกตัวเราตัดสินใจ แล้วความขยันอย่าขี้เกียจ งานจะเสร็จเนี่ยส่วนมากจะขี้เกียจนะครับคนขับแมคโคร ส่วนหน้าสระเงี้ยสูงๆแบบนี้นะครับถ้าปิดไม่อยากให้ดินมันไหลก็ เวลาเทดินลงไปก็กดนะฮะ มันจะไหลลงไปน้อยนะครับก้อนดินมันจะไม่ค่อยไหลลงไปเพราะว่าสูงมันไหลลงไปเราก็เก็บไม่ถึงนะครับ เราเวลากดเนี่ยพยายามกดให้มันเชิดเข้าในนะอย่าให้ดินที่เรากดลงไปให้มันเอียงออกข้างนะอย่าให้มันเอียงออกลงไปสระถ้าเอียงลงไปสระปุ๊บเวลาบุงกีต่อไปเราวางลงไปอ่ะดินมันจะไหลง่ายนะครับแต่ทีนี้ไม่อยากให้มันไหลให้มันกดแล้วให้มันเอียงเข้าในนะครับเวลาเราเทลงไปปุ๊บเทให้เทจากด้านนอกออกมาดินมันก็จะไหลลงมานี่นะครับมันไม่ไหลลงไปนู่นนะครับ ทีนี้ สระมันก็ไม่ค่อยมีก้อนดินที่จะร่วงลงไปนะครับมันก็ดูสะอาดตานะครับ นี่นะครับ พยายามเทออกเทจากด้านนอกเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็กดเทแล้วก็กดเทแล้วก็กด ดินมันก็จะไม่ค่อยไหลดินมันก็เป็นก้อนๆนะมันก็ไม่กิ้งลงไปข้างล่างนะครับ นี่วิธีการปิดสระที่มันลึกๆแล้วเราไม่ได้ทำเบิร์มหลายชั้นเนี่ยมันเอื้อมไม่ถึงนะมันเกิน6 เมตรเนี่ยไมโครก็เอื้อมไม่ถึงแล้ว ไมโครมันเอื้อมได้เต็มที่ประมาณ ถ้าเอื้อมแบบง่ายๆเลยนะเอาแบบดินที่มันเกลี้ยงสระเลยนะประมาณ5 เมตร4 เมตรครึ่ง แต่ถ้าขุดจนสุดบูมขุดจนแบบเกิน limit ของรถอ่ะ คือบูมรถเนี่ยทุกค่ายนะครับไม่เกิน6 เมตรกว่าประมาณ6 เมตรกว่าๆนะฮะ แต่เราขุดถ้าเราขุดไปเกินขุดจน6 เมตรเนี่ย มันเก็บดินไม่ค่อยได้ละเพราะดินมันกิ้งลงไปเนี่ยมันเก็บไม่ถึงละทีนี้มันก็จะเหลือแบบโบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะแบบดินก้อนๆดูแล้วไม่สวยไม่สะอาดอ่ะ อันนี้ผมจะย้อนไปสมัยที่ผมขุดสระใหม่ๆนะ ตอนนั้นเขาใช้ว่าเอ้ยมึงจ้วงสุดบูมเลย มึงเอาสุดบูมเลยเราไม่มีประสบการณ์เราก็จ้วงซัดเข้าไปสุดบูมเลย ซัดเข้าไปสุดบูมอันตรายมันก็อันตรายดินที่มันจะถล่มอ่ะมันถล่มได้ง่ายมากเลยนะเวลาเราหันกลับมาปุ๊บใส่ดินใส่ดำอ่ะ แล้วจ้วงสุดบูมแบบนี้อ่ะใช่ไหมก็สุดเลยยันเลยยันแบบว่าคือดินที่เรายืนอยู่ยันติดบูมอ่ะคือสุดจริงๆอ่ะอันนั้นเป็นเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ไงเราเชื่อคำสั่งเขาไง ดินก็ร่วงลงไปในสระเต็มเลย ทีนี้ก็ตักก็ตักลำบากตักไม่ได้กลัวไปด้วยมันลึกเกินไงกลัวตัวเองจะถล่มลงไปในสระ ไอ้ดินเก็บก็เก็บไม่หมดโอ้ยเนาะ อันนั้นแหละคือเราไม่มีประสบการณ์นะผมเน้นว่าถ้าสมมุติว่าเขาเน้นให้ขูด6 เมตรกว่า ควรที่จะฝังตัวดีกว่านะครับ ฝังตัวลงไปเลยสัก2 เมตร เอาแบบว่าคือเราเก็บง่ายๆอ่ะนะครับ อย่าไปเชื่อเขาว่าเอ้ย มึงจ้วงเอาไปเลยสุดบูมเนี่ย นี่นะต้องการระดับ6เมตรกว่าเอาไปเลยสุดบูมทีเดียว มันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นมืออาชีพเขาไม่ทำแบบนั้นนะคนขับไมคโครที่เป็นมืออาชีพอ่ะ เขารู้กันนะครับ อย่างคนที่ไม่เป็นเท่านั้นแหละที่จะฟังคำสั่งคนที่ไม่รู้งานแต่สั่งคนขับไมคโครนะครับ คนที่ไม่รู้งานนะอย่างพวกโฟร์แมนพวกอะไรเงี้ย คือเขารู้อาจจะรู้งานแล้วแหละแต่ว่าคือเขาไม่ได้ขับเหมือนเราอ่ะเขาไม่ได้ขับอ่ะเขาไม่ได้รู้ความลำบากกับเรานี่ เขาไม่ได้มาลำบากกับเรามาเสี่ยงกับเรานี่ นะเรานี่ ฟังคำสั่งเขาแต่เราดันกดดันตัวเองไงนี่เก็บดินก็เก็บไม่ถึง ไอ้ความเสี่ยงก็เสี่ยงเสี่ยงที่รถจะตีลังกาลงไปในสระไอ้เสี่ยงดินถล่มลงไปในสระแล้วก็ตักแต่ละทีก็มองมุงขีไม่เห็นลึกขึ้นไปไง ตักลึกขึ้นไป นะครับ ก็เลยอย่าไปทำแบบนั้นนะครับน้องๆพี่ๆที่เพิ่งขับรถใหม่ๆนะครับ อันนี้จากประสบการณ์โดยตรงนะครับแล้วก็มาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะ สมมติว่าต้องการลึก เกิน6เมตรเกิน limit รถที่จะยืนเอื้อมทีเดียวถึงเนี่ย หรืออาจจะถึงแต่ว่าค่อนข้างจะเสี่ยง ก็ฝังตัวดีกว่าแนะนำให้ฝังตัว นะครับ ฝังตัวลงไปหน่อย แล้วที่แมคโครเนี่ยที่ขุดแล้วสบายนะครับขุดแล้วไม่เสี่ยงตัวเองเนี่ย ปลอดภัยที่สุดคือประมาณ4เมตรครึ่ง4เมตรครึ่ง5เมตรประมาณนี้นะครับอย่าให้เกิน5เมตร5เมตรมันอันตราย มันถล่ม เก็บดินก็เก็บไม่หมด <coughs> ก็อาจจะพูดไปบนไปพูดไปบนขับไปบนไปนะครับอันนี้คือไม่ได้บนนะคือบอกเราประสบการณ์นะครับ ทุกคนลองคิดเอาเด้อ บอกว่าอย่างพี่ๆท่านอาจารย์ทั้งหลายนะครับที่เคยทำงานมาก่อนผ่านมาก่อนบอกว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นความจริงเลยนะ เนี่ย คนที่เคยทำงานคนที่ผ่านประสบการณ์เยอะๆเนี่ยเขาว่าผมคิดว่าเขาฟังแล้วเขาน่าจะเอ้ยบอยมันพูดความจริงเนี่ยว่ะอะไรเงี้ยนะ คือผมสิ่งที่ผมพูดไปไม่มีเท็จนะครับมีแต่ความจริงเท่านั้น พูดจากความจริง ประสบการณ์ที่เราผ่าน นี่นะครับฝักเอาดินลูกรังแข็งๆเนี่ยมาปิดสระ มันจะได้ไม่ถล่ม ค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวมันไหล เดี๋ยว ดินลูกรังที่เป็นก้อนๆมันไหลลงไปในสระเดี๋ยวก็จะทำให้สระไม่สวย มันดูสกปรกนะครับ แล้วก็กด ก็พยายามกดให้มันเชิดๆให้ข้างนอกมันเชิดๆนะครับ เวลาเราเทดินบุงกีต่อไปแล้ว ดินมันไม่ไหลลงสระ เราจิกลงไปเลยนะครับเอาฟันบุงกีจิกลงไปเลย แทงไปกดไปกดไปให้มันเชิดๆแบบนี้อย่าให้มันเอ็นอย่างนี้นะให้มันเชิดแบบนี้เวลาเทแบบดินมันจะไหลลงไหลลงมาทางนี้มันไม่ไหลลงไปนู่น นี่ จะได้ระดับแล้วไหม ปิดเผื่อหน่อยเดี๋ยวเราเดินเหยียบอีก ต้องใจเย็นๆนะครับปิดสระ ใจเย็นๆแล้วก็ปิดให้มันดีๆนะครับ มันจะได้ไม่เสียหาย เพราะว่ากว่าจะขุดเสร็จแต่ละลูกเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยนะครับผม เรานึกถึงคนจ่ายตังค์ด้วยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะมาตายเอาตอนจบอย่างที่ผมบอกกันเนี่ยคนขับแมคโครเนี่ยชอบขี้เกียจตอนจบนะครับ มาตายเอาตอนจบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปกดดันตัวเอง อันนี้ผมไม่ได้พูดเองเออเองนะคือผมไปบอกเล่าประสบการณ์อย่าง คนที่ผมรู้จักเนี่ยเก่งๆเนี่ยผมบอกว่าพี่ เวลานั่นน่ะพี่เป็นเหมือนผมไหม เวลาผมไปเริ่มงานแรกๆเนี่ยผมตั้งใจทำมากเลยนะคือแบบว่าคือ ตั้งใจทำมากเลยคือทำดีมากเลยทำดีมาตลอดแต่เวลาจะเสร็จงานเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันขี้เกียจนะครับ มันขี้เกียจมันอยากจะเสร็จเต็มที่แล้ว พออยากจะเสร็จเต็มที่แล้วมันก็เลยทำงานแบบชุยๆเลยนะเอาแบบเขี่ยๆแบบว่าเหมือนไก่เขี่ยอะไรประมาณนั้นคือชุยๆอ่ะ มันขี้เกียจไงมันอยากจะย้ายเต็มที่แล้วไง ก็เลยเอ้ย บิ๊กบอยเป็นเหมือนพี่เลยดีกว่า คือแบบว่าคือแบบเอาไปเล่าให้เขาฟังไงเขาก็บอกว่ามันเป็นเหมือนกันเลยนะโอเค รู้เรื่อง สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือถ้าเกิดเราขี้เกียจเราอยากย้ายเต็มที่แล้วเราเริ่ม ที่จะทำงานแบบชุยๆแล้ว กลับบ้าน ไม่งั้นก็ไปหากินอะไรให้มันสบายใจหน่อยนะ หยุดก่อนพักผ่อนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่พรุ่งนี้อะไรเงี้ยนะ มันจะดีขึ้นนะครับ มันจะตายตอนจบนะครับคนขับแมคโครส่วนมากนะฮะ มันเริ่มขี้เกียจนะครับ เริ่มจากขี้เกียจเริ่มจากอยากย้ายหน้างานใหม่อะไรประมาณนั้นนะเบื่อสถานที่เดิมๆเบื่อ มันจำเจแล้วคืออยากลุ้นหน้างานใหม่มันเป็นแบบไหนวะอยากลุ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะ อย่าไปขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวทำดีมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเอามาตายเอาตอนจบเนี่ยโอ้ยเสียดายได้พี่น้อง คัดหาลูกรังที่มัน ผสมดินเหนียวหน่อยนะครับอย่าไปแดงมากอย่าไปเป็นก้อนมากถ้าเป็นก้อนมากมันปิดยาก นะครับมันคือปิดแล้วมันไหลไง ไอ้สิ่งปิดยาก ตรงนี้เราก็เผื่อหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเดินเหยียบอีกมันซุดลงไปอีก เราต้องเดินเหยียบด้วยนะไม่ใช่ว่ากดอย่างเดียวนะ อีแทกลงไป แทกลงไป แทกลงไปแทกลงไปแทกลงไป เรียบร้อย แล้วเราต้องเดินเหยียบแล้วดึงสโลปข้างก่อน เอาตรงนี้ให้มันได้ฉากก่อน มันเริ่มจะแตะเอ็น นะครับ โอเค เดินเหยียบทีนี้ ไม่เป็นไงล่ะท่านผู้ชม ต้องเดินเหยียบเลยนะ ลึกไหม นู่นข้างล่าง ดินไม่ค่อยร่วงเลยร่วงไม่กี่ก้อน <laughs> อาจจะร่วงอยู่แต่ร่วงน้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยสูตรนี่นะใช้ได้ผล โอเค ถึงเวลาเราแทะดึง slope ละ ยังติดอยู่เลยดู ขนาดตักออกไปตั้งเยอะแล้วยังติดอยู่เลย ดู หมุนมันติดอยู่เลยเนี่ย อาจจะใช้ได้ ติดตีนอยู่เลยเนี่ย ตักออกไปตั้งเยอะยังติดตีนอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บนึงนะฮะแบตจะหมดนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ